สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงคู่ครองของชาวราศีตุลย์ค่ะ โดยเราจะพูดถึงกันในประเด็นที่ชาวราศีตุลย์ที่มีคู่ครองเป็นชาวราศีธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะจะเป็นอย่างไรทำยังไงจึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความสุขนะคะ ให้มากที่สุดคำแนะนำต่างๆแม่หมอจะใช้การเปิดไพ่เป็นหลักนะหวังว่าชาวราศีตุลย์แล้วก็ราศีธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็ทำความรักให้ดีมีความสุขมากกว่าเดิมค่ะ มาดูที่นิสัยใจคอที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ชาวราศีตุลย์เป็นคนที่จริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ เจ้าระเบียบนะ เป็นคนที่ <laughs> ขอใช้คำว่าจู้จี้จุกจิกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องต้องมีระบบระเบียบของมันนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเหตุผลความถูกต้องมากกว่าความรู้สึกนะ ถ้าสมมุติว่าชาวราศีตุลย์รู้สึกว่าเออคบกับใครแล้วมันมีปัญหา คิดว่าเออพิจารณาดูแล้วคงไปต่อไม่ไหวหรอกนะคะนะ ต่อไปต่อก็ก็แย่ไม่มีความสุขเนี่ย ชาวราศีตุลย์สามารถที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์โดยไม่ลังเล จะไม่สนใจว่าตัวเองยังรักอยู่หรือเปล่านะ ต่อให้รักแต่ถ้ามันมีแต่ปัญหาก็จะไม่ทนนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ชอบ เป็นคนใช้เหตุผลให้ความสำคัญกับเหตุผลมากกว่า ในขณะเดียวกันเป็นคนที่ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบเสียเปรียบนะ ถ้าฉันรักเธอ เธอก็ต้องรักฉันนะ ฉันดูแลเธอ เธอต้องดูแลฉันนะ ฉันทุ่มเทให้เธอ ทุ่มเทให้เธอ เธอก็ต้องทุ่มเทให้ฉันเช่นเดียวกัน นี่คือความเป็นตุลนะคะ ส่วนราศีธนู อุ้ยเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ เป็นคนรักอิสระนะ จริงๆเป็นคนที่คุยเก่งช่างพูดช่างคุยมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ แต่ก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ โลเลเปลี่ยนแปลงง่าย ชอบอะไรใหม่ๆ ชอบความตื่นเต้นหวือหวา เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ล่ะว่าจะจะแบบว่าเออเอาอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้ถ้าเราประเมินดูจากนิสัยใจคอของคุณทั้งสองคนเนี่ย หากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะ จะว่าไปมันก็น่าจะมีเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะ ดูเหมือนกับว่าเออน่าจะไม่ค่อยมีมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ แม่หมอยังมองไม่เห็นปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จากนิสัยใจคอของคนทั้งคู่นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีชีวิตชีวาดีนะ ตื่นเต้นดีไปไหนไปกันน่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูดีกว่า เปิดไพ่ดูว่าถ้าชาวราศีตุลใช้ชีวิตคู่ร่วมกับชาวราศีธนูนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าไพ่ออกมาผิดจากที่คาดไว้เล็กน้อยนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ออกแนวเป็นเป็นแบบว่าเพื่อนคู่คิดนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะมันมีความราบเรียบ จืดชืดพอสมควร มันเหมือนกับว่าคุณสองคนจะต้องต้องปรับตัวพอสมควร ทีนี้ถ้าดูจากนิสัยใจคอไพ่ออกมาว่ามันดูราบเรียบจืดชืดนิ่งๆอะเนาะ ราศีธนูไม่ชอบความจืดชืด ไม่ชอบความราบเรียบนะ ธนูชอบความตื่นเต้น นี่พอพอคุณอยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ย ความตื่นเต้นมันจะหายไป มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะทำให้เกิดความพอดีเกิดความสมดุล ถ้าสมมติว่าทำไม่ไม่ให้มันน่าเบื่อจนเกินไปนะก็จะประคับประคองกันไปได้ มันเหมือนกับว่าไพ่ไม่ได้บอกมาว่าดีเลิศแต่ก็ไม่ได้มี ข้อเสียอะไรนะคะไม่ได้สร้างปัญหาที่ที่ใหญ่โต มันออกมากลางๆมากกว่า แม่หมอก็มองในแง่ดีนะคะว่าอ่ะโอเคละถ้าปรับตัวได้แล้วก็ไม่ให้มันจืดชืดหรือน่าเบื่อจนเกินไปนะก็อยู่กันเป็นเพื่อนคู่คิดกันนี่แหละนะคะก็น่าจะทำให้ความสัมพันธ์ไปรอดนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กัน เอ่อแม่หมอจะเปิดไพ่คำแนะนำสามข้อนะคะว่าเมื่อคุณสองคนรักกันต้องการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันทำยังไงจึงจะสามารถประคับประคองความรักไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็ลดปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ มาดูไพ่แนะนำข้อแรก ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไพ่บอกว่าต้องเน้นการถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะพยายามยอมรับในความคิดเห็นพยายามยอมรับและก็เข้าใจในความต้องการที่มันแตกต่างของคุณสองคน ตุลราศีตุลต้องการอีกอย่างหนึ่งราศีธนูต้องการอีกอย่างต้องพยายามเข้าใจกันแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย เวลาที่มีปัญหาขัดแย้งเนี่ยนะเวลามีข้อขัดแย้งคุณสองคนอาจจะต้องมีการตกลงกันไว้ล่วงหน้านะในลักษณะที่ว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะได้ไหมผลัดกันยอมนะไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมอยู่ตลอดแบบนี้ปัญหามันไม่จบ นะอาจจะต้องตกลงกันล่วงหน้าก่อนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าการทำให้แฟนคุณยอมรับความคิดเห็นของคุณมันยากนะเอ่อทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าทำให้เขายอมคุณยอมรับคุณหรือว่ายอมเป็นฝ่ายแพ้เนี่ยมันยาก คุณไม่ว่าคุณจะเป็นธนูหรือเป็นตุลคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเองทุกครั้งคือมันเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะนะก็ในเมื่อว่าแฟนเราเขาเขาไม่ยอมนะทำยังไงเขาเขาไม่ยอมมีข้อตกลงเนี้ยเขาจะเน้นเหตุผลเขาจะบอกว่าเออเขาไม่ยอมแพ้เลยไหมเราก็เองอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมทุกครั้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดความขัดแย้ง ก็เป็นเรื่องดีนะคะถ้าเราทำได้เพราะฉะนั้นนะคะลองพูดลองคุยกันก่อนมีข้อตกลงกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ลดปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นต้องยอมกันบ้างหรือผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะก็ได้แต่ถ้าแฟนเราเขาอยากชนะทุกครั้งเราเองเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เออเออยอมยอมก็ได้นะมันน่าจะมันคงจะมีสักวันที่เขาจะยอมเราบ้างอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็ต้องว่ากันไปนะลองพิจารณาดูนะคะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำข้อที่สอง ไพ่แนะนำข้อสองบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาค้างคาใจ ไม่เข้าใจ หรือมีเรื่องคับข้องใจ คุณสองคนจะต้องพูดคุยกันให้เคลียร์ เคลียร์ปัญหาให้จบให้ชัดเจน อย่าหลบเลี่ยง อย่าหลบหลีก หรือไม่ควรไม่ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า คือบางทีอาจจะด้วยนิสัยใจคอหรือด้วยสถานการณ์บางอย่าง คุณอาจจะคิดว่าอืมอย่าอย่าอย่าเพิ่งเคลียร์เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง ไม่ได้นะไพ่บอกว่าการพูดคุยด้วยเหตุผลเป็นสิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะ แต่สิ่งสำคัญคืออีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าที่ต้องเคลียร์กันเลยนะคะ คือต้องเคลียร์ปัญหาโดยใช้ความรักนำทาง ไม่ใช่เหตุผลนะ ความรักของคุณที่มีต่อแฟนคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็ต้องยึดหลักความสบายใจเป็นหลักนะ ที่แม่หมอเน้นคำว่าคุณไม่ว่าจะคุณจะเป็นธนูหรือคุณจะเป็นตุล เพราะว่าบางทีเราเราไปบังคับแฟนเราไม่ได้ <laughs> เราก็ต้องมามายึดที่ตัวเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะทำให้แฟนคุณกดดันทำให้แฟนคุณอึดอัดไม่สบายใจแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะต้องมีความยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะ ยืดหยุ่นยอม ยอมเพื่อที่จะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าหลักสำคัญของข้อข้อแนะนำข้อนี้ก็คือรีบเคลียร์แล้วก็เน้นสบายใจไม่อึดอัดใจนะคะ อันนี้คือคือประเด็นหลักเลยนะคะ ปัญหาของคุณสองคนสมมติว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราเราก็เคลียร์กันแล้วล่ะ แต่ว่าเออเราก็ยังไม่มีทางแก้นะ แต่เมื่อคุณสองคนเคลียร์กันให้มันชัดเจน นั่นหมายความว่าปัญหาอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่คุณได้เข้าใจกันดีแล้ว คุณได้พูดความต้องการคุณแฟนคุณได้พูดความต้องการเขานะคะ ความเข้าใจที่ตรงกันถือว่าต่อให้ปัญหายังแก้ไขไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้คุณสองคนอยู่ร่วมกันต่อไปได้ เราเข้าใจปัญหาของเขาว่าเออมันอาจจะยังแก้ตรงนี้ไม่ได้ เขาก็จะเข้าใจปัญหาเราว่าเรายังแก้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจกันดีตรงเนี้ยมันอยู่ร่วมกันต่อไปได้นะ มันจะลดความอึดอัดใจก็จะสบายใจมากขึ้น แล้วในอนาคตก็ค่อยหาทางที่จะแก้ไขกันต่อไปนะคะ ต่อไปไพ่แนะนำข้อที่สามค่ะ เมื่อเกิดปัญหา มีความไม่เข้าใจ มีความไม่พอใจกันหรือไม่ได้ดั่งใจ ปัญหาจุกจิกในบางเรื่องนะคะ จุกจิกนะ ไพ่บอกว่าให้คุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างนะ วางเฉยนะ เช่นนะ เช่นนะ มี มีไพ่แนะนำเช่นด้วยนะ <laughs> บางทีคุณรู้ว่าแฟนโกหก เขาไม่พูดความจริง เขามีเรื่องปิดบังคุณนะ เขาทำอะไรลับหลังคุณบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณ คุณ คุณไปแอบรู้ไง แต่คุณพิจารณาแล้วว่า อืม มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคุณไม่พูดนะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นซะ มันก็จะได้ไม่ทะเลาะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องเจอสถานการณ์ตึงเครียดบ่อยๆ หรืออีกตัว ตัวอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ รู้ว่าแฟนซ่อนเงิน รู้ว่าแฟนซ่อนเงินทำเฉยๆซะเขาก็จะภูมิใจว่าเออตัวเองประสบความสำเร็จในการซ่อนเงินอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเราวางเฉยได้มันจะทำให้ความรักมั่นคงดีด้วยนะคะนะไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะรู้สึกดีด้วยนะอันนี้ก็คือคำแนะนำข้อที่สาม ไพ่แนะนำทั้งสามข้อสำหรับสำ สำคัญสำหรับคุณทั้งคู่นะคะมันมีเหตุผลเฉพาะสำหรับทั้งสองราศีที่ไพ่แนะนำแบบนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวราศีตุลแล้วก็ราศีธนูที่เข้ามารับชมคลิปนำไปพิจารณานะคะเราอาจจะทำให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขมากขึ้นก็ได้ค่ะ ก็โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ